อยากเป็นยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์กับคนพิการก็ถือว่าเป็นโอกาสอย่างหนึ่งที่จะทำให้ตัวคนพิการเองอะ inspire มากขึ้น มันทำให้รู้สึกว่าจริงๆอะเราโอเคเทียบเท่ากับคนอื่นนะ มัน happy ที่จะออกมาสู่สาธารณะนะ มาใช้ชีวิตได้ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ร้านตึกแถวแถวพัฒนาการ สามสิบ นะคะ ร้านแบบทรงญี่ปุ่นมาก ก็เนี่ยมันตรงกับคอนเซปต์จริงๆ ชื่อช่องว่า แนน Can Do เพราะว่าคอนเซปต์เราเราคิดว่าแบบว่าเราทำทุกอย่างได้ อันนี้เป็นเป้าหมายสูงสุด สวัสดีค่ะ ชื่อแนนนะคะ ทิพวรรณพลล่องช้างค่ะ ตอนนี้ก็เรียนต่อปริญญาโทอยู่ที่ เอ็ม บี เอ มสว ค่ะ แล้วก็เตรียมเป็นอาจารย์ค่ะ เป็น ที เอ อยู่มสว ค่ะ เพิ่มพ่วงนิดนึงก็คือเป็น YouTuber TikToker ค่ะ หน้าหน้าใหม่ <laughs> ถ้า YouTuber ก็เป็นหน้าใหม่ค่ะ แต่ TikTok นี่ทำมาสักพักแล้วค่ะ TikTok อยู่ประมาณเกือบ สามแสนแล้วค่ะ ส่วนใหญ่คนมาดูจะเป็นทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติเลย เขาบอกว่าเหมือนเขาเห็นเราแล้วเป็น inspiration หนูก็งงว่า เอ้ย แค่แค่เห็นเราทำอะไรทั่วไปเฉยๆ เขาก็เป็น inspire ได้แล้วอะไรเงี้ย ก็เซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกัน แล้วก็เลยแบบเป็นจุดเริ่มต้นในการที่เรามาทำตรงนี้ ถ้าใน TikTok อ่ะจะถ่ายเองทำเองซะส่วนใหญ่ค่ะ ใน YouTube เนี่ยเราเคยพยายามลองทำหลายครั้งแล้วด้วยการถ่ายเอง แต่แขนเราสั้น พอเราถือปุ๊บมันจะเห็นแค่หน้าเราแบบแค่นี้ ก็เลยจะต้องให้คนอื่นถ่ายให้ ส่วนเรื่องการเล่าเรื่องอะไรเงี้ยจะเป็นของเรา นี่คือพยายามยืดที่สุดแล้วนะ คนมันแขนสั้นนะนะ <laughs> ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เย้การทำสื่อออนไลน์ของคนพิการน่ะ คิดว่ามันเป็นจุดเด่นหนึ่งนะ ที่ทำให้คนสนใจเรา เพราะว่าถ้าเราปกติคนจะไม่ได้มองเราในมุมนี้ด้วยซ้ำ เราก็จะไม่ได้มีความคิดแบบนี้ด้วยซ้ำ มันหมายความว่าเขาก็จะได้มุมมองใหม่ๆสำหรับเรา เราก็จะได้มุมมองใหม่ๆสำหรับคนทั่วไปด้วยซ้ำว่าเขามองเรายังไง แต่พอเราเปิดกว้างมากขึ้นกลายเป็นว่าความคิดเห็นส่วนมากมันบวกมากกว่าลบ ส่วนใหญ่อะเขาบอกว่าวิว่าชมตัวเองก็ไม่ได้ เขาบอกว่าเราน่ารัก <laughs> ดูไม่ท้อดู happy จังอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบเขาครบสามสิบสองเขายังไม่ happy เลยชีวิตท้อแท้เห็นเราแล้วเออหายเหนื่อย สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านตึกแถวพัฒนาการ สามสิบ โอ้บรรยากาศร้านโคตรญี่ปุ่น ขอกินของหวานก่อนเลยแล้วกันนะคะ คนหวานๆก็ต้องกินอะไรหวานๆ เมนูของคาวเรามาแล้วค่ะ สปาเกตตี้ อ่ะ สงสัยแล้วสิว่าเรากินข้าวกันยังไง <laughs> ทุกคนสงสัยหมด เรามีสองวิธีนะ ก็คือ skill การหมุน หมุนส้อมหมุนช้อน แต่เราหมุนอย่างนี้ได้ด้วยนะ อืม <laughs> อร่อยอยู่ค่ะ ไม่คิดว่าตัวเองพิการ มันเลยแบบทำให้เรา express ออกมาแบบร่าเริง happy ชีวิตประจำวันเราค่อนข้างปกติ เพราะเราพยายามทำให้มันรู้สึกว่ามันปกติ เอ่อ เรามองว่าชีวิตเราติดลบนะ ตอนแรกเลยอะ เพราะว่าพอสตาร์ทแรกเกิดมาทุกคนมี สามสิบสอง ใช่ไหม แต่เรามีไม่ถึง นั่นหมายความว่าเราติดลบ พอติดลบปุ๊บอะ เราจะต้อง set zero ก่อน คือทำให้มันเท่าคนอื่นก่อน แล้วค่อยไปทำมากกว่าคนอื่น
workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้